นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีรับมอบสิ่งของและผลิตภัณฑ์จากบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทย จำกัด จำนวน 649,000 ชิ้น รวมมูลค่า 37 ล้านบาท เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม
ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากระทรวงพม.ของเราเป็นกระทรวงที่ทำงานกับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด แต่บางครั้งนะครับการที่ได้รับของต่างๆจากภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างในวันนี้ทางบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นกำลังใจอย่างดีครับไม่ใช่ให้กับพวกเราชาวพม.นะครับแต่ให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้รับผลิตภัณฑ์สินค้าเหล่านี้ดังนั้นการทำงานร่วมกันระหว่าง ลอรีอัล ประเทศไทยและกระทรวงพม.ในวันนี้จะส่งผลให้พี่น้องประชาชนหลายแสนชีวิตครับได้รับสิ่งดีๆได้รับความห่วงใยนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ 2568 อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแต่ละกรมนะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนกรมกิจการสตรีกรมผู้สูงอายุนะครับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมพัฒนาสังคมสวัสดิการหรือแม้แต่การเคหะนะครับทุกองค์กรในของกระทรวงพม.ที่มีศูนย์อยู่ตามส่วนภูมิภาคนะครับศูนย์สถานบ้านนิคมของกระทรวงพม.นั้นเราสามารถที่จะส่งสินค้าเหล่านี้นะครับไปยังผู้ที่ต้องการใช้นะครับแล้วก็มั่นใจครับว่าจะส่งถึงมือผู้รับอย่างแน่นอนทั้ง 600,000 กว่าชิ้นนะครับ
ค่ะความร่วมมือของบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทยกับกระทรวงพม.นะคะเรามีทางหลากหลายด้านการบริจาคสินค้าเพื่อไปถึงพี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งด้านนะคะที่เราทำร่วมกับพม.มาหลายปีแล้วค่ะนอกจากนี้เรามีการทำงานในเรื่องของการเสริมทักษะอาชีพเสริมสวยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ทำร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะเพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้สตรีหรือกลุ่มเปราะบางนะคะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนอกจากนี้ค่ะแบรนด์ต่างๆภายในเครือของเราก็ยังมีการทำงานทางภาคสังคมเช่นการ training ในเรื่องของ Street Harassment หรือภัยคุกคามบนท้องถนนนะคะซึ่งก็มีการทำงานกับทางกระทรวงในการ training แม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ดีนะคะหรือว่ากรมที่เกี่ยวข้อง
ค่ะสำหรับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะก็ได้มีความร่วมมือกับบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2566 เรามีการบันทึกความตกลงความร่วมมือกันเพื่อที่จะสนับสนุนผู้ที่เป็นสตรีที่มาอบรมในศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรวมถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพทุกแห่งที่อยู่ในประเทศไทยในสังกัดกระทรวงพม.นี้นะคะในทุกโอกาสนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมหรือว่าเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ลอรีอัล ก็จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะให้เราแบบไปให้กับกลุ่มเปราะบางผู้ประสบปัญหาสังคมได้ใช้ซึ่งมากกว่าการที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะมันคือความสุขนะคะความรู้สึกดีๆที่ผู้ที่ได้รับนะคะได้นำไปใช้ เกิดกำลังใจแล้วก็มีพลังในการที่จะต่อสู้ชีวิตต่อนะคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมอบดังกล่าวจะถูกนำไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคม และครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว โดยพิธีรับมอบสิ่งของและผลิตภัณฑ์จากบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทยจำกัดครั้งนี้ มีนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงพม.ผู้บริหารกระทรวง ผู้บริหารบริษัท ลอรีอัล ประเทศไทยจำกัด เข้าร่วมในพิธีรับมอบดังกล่าวด้วย